เดย์ที่สิบเอ็ดตอนการพบกันของโชคชะตาโอ้ยด Poke ิฟเฟอเรนเชียนอิติกันอิติกันอะไรแมลงโลเรื่องอะไรเขาออกไปแล้ว เดี๋ยวนี้เรียนอยู่โรงเรียนมัธยมชั้นสูงโอคุระบาชินินานสอบวันพรุ่งนี้ให้มิดูริช่วยทำให้ดีกาน,นี่มิดูริเรามาเล่นเกมแก้แสงกันหน่อยดีเปล่าอ่ะเกมเหรอเอาสิคะถ้าได้เล่นกับเซจิคุณแล้วค่อยฉัเล่นทั้งนั้นเลยแล้วคะ่ะแต่ถ้าท่านกระเฉยมันก็คงจะไม่สนุกถ้าใครแพ้ต้องทำตามคำขอร้อ,อ,อ,องของอีกฝ่ายหนึ่งดีกว่ามาค่ะ,ะได้สิคะอะไรอ่ะทำไมต้องหน้าแดงด้วยอ่ะ ก็เริ่มแล้วนะค่ะเปาวยิงชอบหันไปทางโน้นเดี๋ยวนี้ต้องชนะกันสามรอบถึงจะรู้ผลนี่แค่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะค่ะเปาวยิงชอบหันไปทางนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ฉันยังวอร์มอัพอยู่จะนี้ไปละเอาจริงแล้วนะฉันจะเอาชนะแบบรวดเดียวจบเลยแล้วค่ะเปาวยิงชอบหันไปทางโน้นเดี๋ยวนี้ ชนะแล้วล่ะค่ะสามารถใจว่าตัวเองเก่ง่องวิวาดกระเป๋ายิ่งฉุบแล้วนะเนี่ยช่วยไม่ได้ตัวช่วยเองแล้วเราเราเอออ๋อคือเรื่องสัญญาเมื่อตกี้นี้นะคะฮะอ๋ออ๋อนั่นสินะอ๋อคุณจะยอมฟังคําขอร้องของฉันทุกอย่างเลยใช่ไหมล่ะคะก็ใช่ท้สิลูกชายพูดแล้วไม่คืนคำหรอกใช่เสื้อชุดใหม่เรื่องอะไรก็บอกมาเลยถ้างั้น ช่วยบอกว่าชอบมิดดิรสักคำหนึ่งได้ไหมคะเอ้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยรือ่องแบบนั้นจะพูดได้ยังไงกันเล่าแต่ว่าเมื่อกี้นี้สัญญาแล้วนี่ว่าจะยอมทําทุกอย่างเลยโอ้อยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะถึงจะโกหกก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะฉันแค่อยากจะได้ยินคําคํานั้นออกมาจากปากของเซจิคุงก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากแล้วคะ่ะ เข้าใจแล้วล่ะแค่พูดออกมาแค่นั้นก็พอแล้วใช่ไหมล่ะใช่แล้วแค่พูดออกไปคำเดียวเท่านั้นแหละเรื่องมันจะได้จบจบไปสักทีลูกผู้ชายพูดแล้วต้องไปคืนคำนะเซจิเจอเจอเจอ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันเอาอะไรกันนะเสจ,จีคงเนี่ยดวกหูนะ่ะตอนนี้มันไม่ใช่เวลาแบบนั้นสักหน่อยนะโหยที่ผ่านมาเราก็พูดคำนี้กับผู้หญิงคนอื่นมาตั้งเยอะแล้วนินนะพร้อมชอบวูอ่ทุน,นะคะอุ้ยยืะอตะเลบ้าที่สุดเลยที่ไม่ดูดิก็บอกแล้วว่าโกหกก็ได้แค่คำคำเดียวทำไมถึงพูดไม่ได้นะ แค่บอกว่าชอบเท่านั้นเองเซจิคุงฉันได้ชอบเซจิคุงมากมากที่สุดเลยแล้วคะ่ะจริงๆนะก็เซจิคุงน่ะไม่ยอมพูดให้ฉันปังสักทีฉันก็เลยต้องพูดออกมาซะเองเลยนะคะฮะอย่าพูดก็พูดไปฮะเฮ้ยอัานหนสืออานนสือวันนี้ฉันต้องอยู่ดึกนะเธอน่ะรีบนอนไปก่อนเลยไปค่ะฮะอ มันเป็นวิญญาณร้ายที่ดื้อรั้นเอาบางมากเลยรดก็ต้องชมงแลแล่บด้าอะไรเลยครับเชิญท่านต่อไปครับเอ๋ก็ผมน่ะไม่เหมือนครูมวยทั่วไปในญี่ปุ่นนะครับถ้าเรามีลมปราณ4,000ปีของจีนติดตัวเอาไว้ก็หายห่วงแก้ไขได้ทุกเรื่องเลยล่ะครับ ขอบคุณที่มานะครับคุณป้าครับให้ใครต่อใครก็ไม่รู้อะเขามาช่วยมิดอริจังแบบนี้นะผมว่ามันไม่ได้ผลหรอกนะครับพอ่อตาคุงป้าหนะไม่เลือกวิธีการแล้วเลยจ้ะใครก็ได้ทั้งนั้นถ้าเขาช่วยมิดอริของป้าได้แล้วก็ป้าก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างคุณป้า ถ้าเรายอมจูบกับสวามุระไปซะเลยแต่ว่าถ้าทางเขาตอนนั้นไม่รู้ตัวนทีิเดียวว่าคนนั้นก็คือฉันไม่นะคนที่สวามุระสนใจก็คือฉันที่ปลอมตัวไปต่างหากละ่ะแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สักหน่อยใช่แล้วละ่ะฉันต้องชนะใจเขาด้วยความเป็นตัวของฉันเองสิและปฏิบัติการในวันนี้ก็คือแตนเต้ วาระคุณไม่ได้เหออเรอออยาเสดถ้าไม่เรเกียจแลวก็เอานี่ไปใช้นะฉันเขียนข้อสอบและสรุปให้เข้าใจง่ายๆเพื่อเธอโดยเฉพาะเลยล่ะเธอช่นดีิเหลือเกินออยเาเสดเธอทำเพื่อฉันถึงขนาดนี้เชียวขอบใจมากนะออยาเสดเธอเนี่ยไปได้เพื่อกว่าฉันได้จริงๆเลยทั้งที่มหลาลัยและที่ทํางานเธอตามมาอยู่กับฉันด้วยมากแล้วถ้ายดีเธออยู่ข้างๆฉันตลอดไปเลยได้ไหมจ๊ะตลอดไปเลยเหรอ ใช่แต่ไงกับฉันเถอะนะค่าเพราะฉันนับกระทบตารอไว้แล้วล่ะค่ะถากัโกะเซจิเย้ยเขาเน่นมากเอาีเขาเรียกว่าปฏิบัติการสารภาพรักด้วย lovey note นี่อาเสะเอะตวาบุระมายืนยิ้มอะไรอยู่คนเดียวอ่ะ เปล่าสักหน่อยหน้าเธอแดงด้วยนะเนี่ยรู้จะเป็นไข่น่ะฉันไม่ได้เป็นไข้สักหน่อยแต่ว่าฉันเห็นเหงื่อเธอซึมด้วยนะบอกว่าไม่ใช่ไงเราถ้า่างนั้นก็ดีแล้วล่วอะอเดี๋ยวก่อนสิสวามุระเฮ้การทดสอบวันนี้เธออ่านหนังสือมาดีหรือเปล่าฉันก็อ่านมาแล้วทั้งคืนน่ะ ตอนนี้ก็น่าจะพอไหวแล้วนะภาอะไรของเธออยู่น่ะอ้าวอะไรกันลเนี่ยฉันเก่งข้อสอบแล้วสรุปให้เข้าใจง่ายๆเอาไว้น่ะฉันให้ยืมทำไมต้องเป็นรูปหัวใจด้วยเนี่ยมันจะดีเหรอดีี่เพราะทุกอย่างน่ะอยู่ในหัวฉันหมดแล้วแต่อย่าเข้าใจผิดไปนะฉันน่ะไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อซาวามุระโดยเฉพาะหรอกนะอืมทำซะสวยเก๋เลยชยนนะ์อาเสยนี่ว่างงานจริงๆเลยนั่นเนี่ย อายาเสดคงจะตั้งใจทำเพื่อเซจิคุงโดยเฉพาะแน่ๆเลยงั้นชันขอยืมไปก่อนนะขอบใจมากบ้าบ้าบ้าบ,าบาเรานี่มันบ้าจริงๆทำไมไม่พูดกับเขาไปตรงๆเลยนะยิ้มมองดูคุณอายาเสดฉันก็ยิ้มมองเห็นภาพของตัวเองสมัยก่อนที่เป็นคนงุ่มง่ามไม่กล้าที่จะทำอะไรสักอย่างเดียวแต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนกับว่า คุณอายเสษนะ่มีความกล้าที่จะพูดและแสดงออกมากกว่าฉันในตอนนั้นซะอีกก็อ,อ,อะไรกันนะทำไมไมิดูดีจังถึงไม่อยอมฟื้นขึ้นมาสัทีฉันควรจะทำยังไงดีนะเนี่ยผมขอร้องแล้วครับเอ่เอเฮ้ขอร้องแล้วครับคุณสมบ,บุรณ์ไปพบมิูดีดิจังทีนะครับ ขอโทษนะจิเกียวจิคือว่าตอนนี้ฉันกำลังยุ่งๆอยู่นะแบบว่ามันไม่ค่อยจะหมอนะเพราะฉะนั้นฉันภไยไม่ได้หรอกมาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างใช่แล้วเราก็ต้องทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เหมือนกันเราไปขอร้องกุสุมมุมระดูอีกทีดีกว่า สวามุรนะน่ะมันเคยละว่าซาชายาหมาบ้ากับผัดขวาปีศาจดังไปทั่วเลยอ่ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะทำตัวเรียบร้อยแล้วเกินนะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้แก้แค้นมาให้น้ำใจแล้วไม่ใช่เหรอคนพวกนั้น,นกำลังคุยเรื่องคุณสวามุระอยู่นี่นะเออเออพวกคุณเนี่ยเป็นเพื่อนของคุณสวามุระใช่หรือเปล่าครับอ่าแกเป็นใครกันนะครับผมชื่อชินเกียวจิโคตะยุงเรียนโอคุระบาชิครับผมมีเรื่องจะขอร้องคุณสวามุระนะครับ คุณสวามุระยังไม่ออกมาใช่ไหมครับนี่แกคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนของเจ้าหมอนั่นอย่างนั้นเหรอนั่นเลยครับก็พวกคุณนะ่ะเป็นอันตรพานแบบเดียวกับคุณสวามุระไม่ใช่เหรอครับต่อแรกผมก็คิดว่าคุณสวามุระนะเป็นคนเลวแต่พอได้พบก็จริงๆรก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีผิดก็ได้คิดเอาไว้เลยแล้วครับอ,อย่ามาอ้าอ,อีกเห็นพวกเราเป็นอะไรกันนะฮะ ทำไมต้องโกรธด้วยล่ะครับเจอหน้าครั้งแรกก็ว่าเขาเป็นนภาละแบบนี้ไม่เยอวก็บ,บ้าแล้วละ่ะตังสอนมันเลยพวกเราะะจะททำอะไรผมล่ะครับคุณส,สมบูราบ่าเอาไปช่วยผมทีสิครับืม บ้าตายคนไม่เคยอ่านหนังสือดึกๆพออ่านเข้าหน่อยก็เผลอหลับกลางห้องสอบเลยเซจิคุงสู้เขาสิคะยังมีการสอบซ่อมรอเราอยู่อีกนี่นา,าต้องสอบซ่อมแล้วเนี่ยเอ้ยขอโทษนะคะนี่ฉันจะช่วยให้เซจิคุงร่าเริงขึ้นหรือว่ายิ่งหดหู่มากขึ้นกันแน่เนี่ยไม่เข้าใจเลยจริงๆช่างบัทน,นาจะว,ว่าไปแล้วนะก่อนที่ฉันกับเธอจะเป็นแบบนี้ด้วยกัน ฉันก็มีเรื่องชกต่อยทุกวันตั้งแต่เช้าจนเย็นม่เคยตัง้งใจเรียนสักเท่าไหร่อยู่แล้วละแต่พอมาตอนนี้นับวันฉันก็ยิ่งแปลกเข้าไปทุกทีแล้วละ่ะก่อนที่ฉันกับเธอจะเป็นแบบนี้ด้วยกันงั้นเหรอเอ,อ้ยที่ฉันพูดมันไม่ใช่อย่างที่เธอเคิดนะเธอที่มันไม่รู้จักฟังคนอื่นเขาบ้างเลยนะเออจริงสิที่นี่ค่ะ มีที่ที่อยากจะไปนึกว่าที่ไหนซะอีกที่ได้กัตรสาธารณะดีเองก็ที่นี่เน่เป็นที่ที่ฉันชอบมากที่สุดเลยครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่ก็คือตอนที่ฉันตั้งใจจะมาสารภาพรักกับเซจิคุงค่ะแต่ว่าตอนนั้นน่าฉันก็ทําได้แค่มองดูคุณเท่านั้นเองฉันฝันเอาไว้นะคะว่าถ้าสักวันหนึ่งฉันได้มาที่นี่กับเซจิคุงและได้อยู่ด้วยกันลำพังสองคนก็จะดีมากเลย ฉันหยุดเวลาไว้แค่นี้ได้ก็คงจะดีนะคะเอ๊ะฉันอยากจะยืนดูน้ำพุนี้กับเซจิคงแบบนี้ตลอดไปเลยล่ะค่ะถ้าอยากมาอีกจะมาวันไหนก็ได้นี่นะจริงมากนั่นนะสินะคะตอนนี้ฉันหิวแล้วละ่ะไปหาอะไรกินกันดีก่า บรรยากาศมีแต่คู่รักหวานแหววทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยหยุดพูดได้ไหมเรื่องทำข้อสอบไม่ได้กับเรื่องหิวเนี่ยฉันก็งดหง,งิดจะาหญาอยู่แล้วนะเจ้าผู้นี้เดี๋ยวจะมาจูจีดูดีให้ปวดใจอีกเออนี่พวกเราสองคนไม่ลองมาเล่นเป็นคู่รักหวานแหววดูบ้างละคะเฮ้ยตายอายอายจังเลยเออไม่มีผู้หญิงที่ไหน,นสักคนจะมาชอบฉันบ้างเลยหรืองไงนะ นี่ฉันน่าชอบแซจิคุงที่สุดในโลกเลยเอ,อไม่สิที่สุดนี้จากระวานนี่เลยละคะ่ะอุ้ยตายพูดไปก็อายไปด้วยอมีผู้หญิงที่ไหนสักคนจะมาชอบฉันบ้างเลยเรื่องไงนะอีกแล้วเหรออ๋ออันเบอร์เกอร์สเต็กที่สั่งได้ไแล้วละค่ะชาชะมัดเลย ว้าวเต็มตาแบบนี้ขอบชอบเลยอาหารกำลังร้อนๆทานระวังระวังด้วยนะคะครับผมจะทานอย่างรมะมัดระวังเลยล่ะครับเชิญตามสบายเลยนะคะครับไปทำตัวตามสบายเต็มที่เลยครับ <c oughs> แหมพนัการเสิร์ฟคนนี้แต้รักไม่เบาเลยสุดยอดเลยราด้สุดยอดจริง ไซจิคค้สายจิคค้งแบบนี้เป็นไงบ้างอะคะะน่าจะทำอะไรของเธอน่ะเออโอ้โหไม่ใช่เต้าหู้แต่นี่เนื้อแท้เนื้อแท้จริงจริงด้วยค่อยสมซับรสชาติแล้วละ่ะมิยะกุสวงบุระผมตามหาซะทับแย่เลยอ่าโทษทีวันนี้ฉันลืมเอามือถือมานะ่ะนะแย่แล้วล่ะครับ มีคนมาหาคุณโซมูราที่ประตูใหญ่หน้าโรงเรียนและถูกพวกฮันสมมองล่าโตไปแล้วล่ะครับไม่เ็นรู้เรื่องเลยแล้วคนที่ว่ามาหาฉันน่ะหน้าตาเป็นไงเรอระเป็นเด็กผู้ชายที่เรียบร้อยเหมือนคุณหนูนะครับไม่เห็นจะรู้จักเลยงั้นเหรอครับเพราะเองก็คิดอยู่แล้วว่าคนแบบนั้นน่ะไม่น่าจะมาคบกับคุณโซมุระได้หรอกหาทางเรียบร้อยดูเป็นผู้ดีขนาดนั้นนะ่ะ นั่นสินะนั่นสินะครับผิดด้วยเหรอฉันไม่ใช่พูดดีน่ะเซจิคุงบางทีอาจจะเป็นข้อตะคุงก็ได้นะคะอะนายบอกว่าพวกฮันสมองอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณสุมุระครับเซจิคุงคุณจะไปที่ไหนเหรอคะก็ที่ซ่องสมุอพผพูมานซะสิ ผมมันดีแล้วจริงๆคนที่ไม่เกี่ยวมันยังลากมายุ่งด้วยจนได้จะต้องเป็นเพราะฉันแน่ๆเลยโอ้ยผมเจ็บนะครับนึ่ตดอ,อยู่เถอะครับจะ <c oughs> ทำอะไรผมนะครับเอาเสื้อผ้าของผมคืนมานะครับผมไป่ทำอะไรให้คุณเจ็บใจอย่างนั้นเลยครับหยุดปากไดนแล้วจาเบอร์ฟังนะแก่าอาบมาดูถูกพวกเราก็ต้องเจอดีแบบนี้ละ่ะผมยอมรับครับ พว่าจะพูดจาล่วงเกินเพืกอคุณไปบ้างเนะแต่การกระทําแบบนี้มันเข้าข่ายการใช้ความรุนแรงนะครับการใช้ความรุนแรงไม่ทาให้เกิดความเข้าใจหรืออะไรขึ้นมาเลยนะครับหนำซ้ายังเีแต่จะสร้างความเสียหายให้มากกว่าอีกด้วยผมเชื่อนะครับวเราถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่บนโลกใบเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องสามารถหันหน้าเข้าหากันและสร้างความเข้าใจร่วมกันได้สิครับใรก็ได้อะทำาไมมันหุบป,ปากทีสิ ย <Yeah. S 2> แล้วช่วยดูต้นทางให้ทีนะ,ะครับแล้วเนี่ยเรยทำไงต่อไปกันดีอะเนี่ยนั่นสินะรู้สึกว่าเจ้านี่จะรู้จักกับสามุระด้วยเราใช้มันล่อเจ้าสวามุระออกมาดีไหมไม่จำเป็นแล้วลวมังสวามุระ <c oughs> แต่แกอยากจะมีเรื่องกับฉันผูก <c oughs> แกก็มาหาฉันได้ทุกเมื่ออยู่แล้วนี่นาะ ไม่เป็นไรใช่ไหมจินเกียวจิอ๋อคุณสม,มบูรั์รออยู่นี่ก่อนนะไม่ใช่าจ,จากการเจ้าพวกนี้เสร็จแล้วจะมาช่วยแก้มัดให้ว่างไงน,นะไม่จะดูถูกพวกเราเกินไปแล้วคิวแกทำหน้ากันลองดูเนี่ยแกนักกัา แกเป็นผีดิบหรือไงกันเนี่ยอักขวาปีศาจของหมาบ้าสวัสดิ์ระเป็นอะไรเป็นแล้วยุ่งนะอายายังพวกแกน่ะแค่มือเดียวก็เหลือแหละแล้วมากันแล้วนะเจจิคุงหนูทมาหนะไปดูที่ได้โปรดอยู่เถอะครับ ยุ่งนะอ๋อดิเกิลเจได้แต่ไม่ต้องเข้ามายุ่งลรอนะคุณโซามูระยกโทษให้ไม่ได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยดโดนเลยหยุดกันน่ะหยุด้ยไอ้ไอไไอ ทำได้แล้วแล้วทำได้แล้วนะคะอ่อคือฮะมิโดริจังไม่จริงใช่ไหมเป็นไปไม่ได้มิโดริจังกลายเป็นมือขวาของคุณสวามูระพ็อตะคงเอ๊จิโกจิไปเก็บบ้างน่ะ เฮ้ชิกจทั้งสองคนต้องเจอเรื่องเดือดร้อนเพราะฉันแต่ว่าฉันกลับได้ดูอยู่เฉยๆช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้เลยแต่ในที่สุดเหตุการณ์วันนี้ก็ทำให้ความลับของเราสองคนถูกโคตะคุงรู้เข้าจนได้ซะแล้วล่ะค่ะ